สวัสดีครับ ผม Aroon C ภาษาอังกฤษมีศัพท์มาฝากนะครับ คลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับบิณฑบาต เราก็จะเห็นพระออกบิณฑบาตทุกเช้านะครับ What is Pindagara? What is Pindagara? Pindagara หมายถึงบิณฑบาตนะครับ อันนี้มาจากภาษาบาลี หรือ What is Pindagara in Buddhism? What is Pindagara in Buddhism? ซึ่งคนไทยก็จะออกเสียงเป็นบิณฑบาตนะครับ ความหมายก็คือบิณฑบาตคืออะไร ซึ่งอันนี้เราก็ควรจะมีคำอธิบายให้กับชาวต่างชาตินะครับ เพราะว่าบางคนนั้นเขาไม่เข้าใจบางทีเขาก็พูดออกมาทำให้เราเสียความรู้สึกได้ เช่น เขาถามว่าทำไมพระมาขออาหาร The Pindagara for Buddhists to know how to sacrifice is called making merit. The Pindagara for Buddhists to know how to sacrifice is called making merit. หมายความว่าการบิณฑบาตนั้น หรือพุทธศาสนิกชนนะครับ ได้รู้จักการเสียสละ ซึ่งเราเรียกว่านาบุญก็คือบุญนั่นแหละครับคำว่า sacrifice หมายถึงการเสียสละนั่นเองนะครับ ส่วน making merit หมายถึงการทำบุญ To become a monk is to leave home. To become a monk is to leave home. หมายความว่าการบวชพระเป็นการทิ้งบ้านนะครับ ในที่นี้คือหมายความว่าการบวชพระเป็นการทิ้งความสุขนะครับ เพราะว่าบ้านนั้นก็คือความสุข ในบ้านก็ยังมีพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งเราจะต้องจากมาเพื่อมาบวชเรียนนะครับ นอกจากจะละทิ้งความสุขส่วนตัวแล้ว เราก็ต้องตั้งจิตตั้งใจที่จะมาศึกษาธรรม เพื่อจะเกิดประโยชน์แก่ตัวเราและสังคมนะครับ Ordained to study and practice the Buddha's teachings. Ordained to study and practice the Buddha's teachings. หมายความว่าบวชเพื่อศึกษาและปฏิบัติในคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็คือศึกษาพระธรรมพระวินัยนะครับ และการปฏิบัติของพระสงฆ์ เมื่อศึกษา คำสอนและพระวินัยและการปฏิบัติแล้วนะครับ ก็จะได้นำสิ่งเหล่านี้ไปเป็นประโยชน์ไปบอกให้กับชาวบ้านหรือฆราวาสได้รับทราบ ได้เข้าใจเพื่อจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ A monk is the one who spreads the teachings of the Buddha. A monk is the one who spreads the teachings of the Buddha. หมายความว่าพระภิกษุนั้นคือผู้นำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเผยแผ่นะครับ ซึ่งคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ในด้านการปฏิบัติและในด้านจิตใจเป็นอย่างยิ่งนะครับของชาวพุทธศาสนิกชน คือพูดง่ายๆว่าพระนั่นนะมีหน้าที่ในการที่จะทำให้ชาวบ้านหรือประชาชนนั้นมีความสุขจิตสุขใจนะครับ บางทีชาวบ้านอาจจะมีปัญหาก็มาปรึกษาพระได้ Teachings are mentally anchored. Teachings are mentally anchored. หมายความว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์และสำคัญมากกับชาวพุทธนะครับ ยิ่งทุกวันนี้ยิ่งจำเป็นมากๆ เพราะว่าเราอยู่ในสังคมที่ค่อนข้างเคร่งเครียดนะครับ เพราะนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นมีประโยชน์และนำมาปฏิบัติใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ตัวของบุคคลนั้นๆได้นะครับ จะเห็นว่าพุทธศาสนานะครับ ก็มีอายุยืนยาวมากว่า 2,565 ปีแล้วนะครับ Buddhist society consists of monks, nuns, laymen, laywomen. Buddhist society consists of monks, nuns, laymen, laywomen. หมายความว่าสังคมของชาวพุทธนั้นประกอบด้วยภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา หรือเราเรียกว่าพุทธบริษัท 4 นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่ทำให้พุทธศาสนาของเรานั้นมีความเจริญรุ่งเรืองเข้มแข็งมาได้นะครับ หรือพูดง่ายๆนะครับว่าพระช่วยชาวบ้าน ชาวบ้านช่วยวัดช่วยพระนะครับ The stability of Buddhism is that Buddhists take care of the monks. The stability of Buddhism is that Buddhists take care of the monks. หมายความว่าความมั่นคงของพุทธศาสนานั้นก็คือการที่ชาวพุทธเนี่ยดูแลพระสงฆ์นะครับ ก็อย่างที่ผมพูดเมื่อสักครู่นะครับ พระดูแลชาวบ้านนะดูแลคฤหัสถ์นะดูแล พุทธมามกะนะครับ ทางชาวบ้านก็ดูแลพระสงฆ์ดูแลวัดนะครับ เกื้อหนุนช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ทำให้สังคมมีความสุขนะครับ Buddhism then prospered in Thailand. Buddhism then prospered in Thailand. พุทธศาสนาจึงรุ่งเรืองในประเทศไทยนะครับ อันนี้ก็คือความจริงนะครับ จะเห็นว่าศาสนาพุทธในประเทศไทยนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองมีความเข้มแข็ง ก็เนื่องจากว่า ประชาชนนะครับกับวัด ก็ ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ทำให้วัฒนธรรมไทยนั้นมีความยั่งยืนนะครับ แม้แต่ชาวต่างประเทศก็ยังชม ว่า วัฒนธรรมไทยนั้นมีความเข้มแข็งมาก Buddhism has good principles. Buddhism has good principles. ก็คือศาสนาพุทธนั้นมีหลักการที่ดี ความจริงแล้วทุกศาสนานะครับมีหลักการที่ดี ก็คือสอน คนทุกคนให้เป็นคนดี มีศีลธรรม มีจริยธรรม ปฏิบัติตัวดี ทำตัวไม่ให้เดือดร้อนต่อสังคม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือในระดับประเทศ คือสรุปแล้วทุกศาสนาก็ มีหลักการที่ดีเหมือนเหมือนกันนะครับ แต่วิธีปฏิบัติก็อาจจะแตกต่างกันไป Monks who ordained for personal benefit. Monks who ordained for personal benefit หมายความว่าพระที่บวชเพื่อประโยชน์ส่วนตัวนะครับ อันนี้ ถ้าเป็นพระอย่างนี้เนี่ย ก็เป็นพระที่ ไม่ถูกต้องนะครับ ไม่ถูกต้อง เพราะว่าการมาบวชนั้นก็ต้องทราบอยู่แล้วว่าต้องสละ นะความสุขต้องละทิ้งความสุข เพื่อที่จะมาปฏิบัติศึกษาธรรมวินัยศึกษาธรรมะ แล้วนำสิ่งเหล่านั้นนะมาเป็นประโยชน์ให้ชาวบ้าน นะครับ จึงไม่ควรเอามาเป็นประโยชน์ส่วนตัวนะครับ Bad monks are expelled from monks. Bad monks are expelled from monks.
หมายความว่าพระไม่ดีเนี่ยก็ต้องให้ออกไป ก็คือให้สึกไปเลยนะครับ ให้สึกไปเลย ถ้าทำไม่ดีตามกฎอาบัติปาราชิก ก็ต้องจับสึกทันทีนะครับ Bad monks are expelled. Expelled ก็คือให้ออกไปเลยนะครับ From monks ก็คือให้ออกจากการเป็นพระไปเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาชมใหม่ก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม